วันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของนครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย สิบเอ็ด ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จถึงท่าอากาศยานนานาชาติ จอห์น เอฟ เคนเนดี นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา โดยมีนายธานีแสงรัตน์ เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันและภริยา นายสุริยาจินดาวงศ์ เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์ก ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร สามเหล่าทัพ ที่ปรึกษาทางทหารคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์ก พร้อมข้าราชการ คณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์ก เฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จประทับรถยนต์พระที่นั่งออกจากท่าอากาศยานนานาชาติ จอห์น เอฟ เคนเนดี นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ไปยังโรงแรมที่ประทับ เดอะเซนต์รีจิส นิวยอร์ก ณ ที่นั่น นายฟาบิโอ จินดา กงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กและภริยา นางสาวจุลีพจน์ อิสลางกูล ณ อยุธยา อัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงวอชิงตัน นายวาทยุทธ วิจารณ์ไกรกิจ อัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กและภริยา พร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตัน และผู้จัดการทั่วไปโรงแรมเดอะเซนต์รีจิสนิวยอร์กเฝ้ารับเสด็จ ทั้งนี้เพื่อทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทางด้านวิชาการ และสานต่อความร่วมมือด้านต่างๆ กับสถาบันชั้นนำในเมืองบอสตันและกรุงวอชิงตัน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา